แบบไม่เจ็บครับ
อ่าตึงๆชิวๆเลยเนาะ
เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวลำเนาะเคสนี้ไม่ได้เติมหัวเพราะว่าตัวหัวสวยอยู่แล้วนะครับนะถามความรู้สึกนิดนึงว่าหลังจากที่เช็คทรงแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
เออเพิ่งพอใจมากครับ
มันเรียกว่ามันเปลี่ยนเห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับมันฟูขึ้นมาเลย
ฟูเลยก็คล้ายๆกับการที่เราฉีดฟิลเลอร์หน้าใช่ไหมครับเติมแล้วมันก็เต็มเลยนะ
ใช่ครับ ครับ
คราวนี้ถามความรู้สึกเจ็บนิดนึงเพราะว่าผู้ชายอย่างเราอ่ะไม่ชอบอะไรเจ็บๆใช่ไหม ถามนิดนึงครับมันเจ็บขนาดไหนครับ
จริงๆ เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียวแต่ว่ามันเล็กมากๆครับเหมือนมดกัดนิดเดียวเอง
เหมือนมดกัดนิดเดียวแล้วมันก็ผ่านไปใช่ไหมครับมันจะไม่มีความรู้สึกแบบเจ็บค้างเนาะ
ใช่ใช่ครับ อ่าไม่มีครับ
แล้วจุดไหนที่ตัดสินใจว่าเอ้ยต้องหมอปั๊มต้องมาจัดแล้วมีจุดไหนครับ
ใช่ ก็ความน่าเชื่อถือของหมอแล้วก็เคสรีวิวหลายๆเคสว่าเยอะมากจริงๆก็คือมันค่อนข้างมั่นใจได้แล้วอีกอย่างหมอเป็นผู้ชายด้วยหมอน่าจะรู้ว่า ทรงของผู้ชายความต้องการของผู้ชายมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใช่เลยครับก็ยังไงเนี่ยหมอปั๊มจัดให้อยู่แล้วแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะดูรีวิวทักเข้ามาถามส่วนตัวได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวขอลาไปก่อนขอไปดูคนไข้ต่อก่อนนะครับสวัสดีครับ